ความตายน่ะ พวกเจ้าหนีไม่พ้นหรอก และนี่ก็คือ skin HOK ครับที่ collab ใหม่กับ Lord of the Mystery ครับราชาเร้นลับครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงฮะโหเท่มาก
在遥远的过去，他们称我为死亡执政官。凋零，昨日重现，王者之语。那里有声音在呼唤我。
Richmanshop จัดกิจกรรม midyear แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย